มายังวะ มา หลังเกม นะครับ ไม่รู้แมตช์นี้มีใครดูหรือเปล่านะ โคตรมันเลยนะ Turkey กับ Georgia ครับผมจบไป เรียกว่าเป็นบอลเขาเรียกว่านัดสุดท้าย เฮ้ย คอมแทบพัง ถึงไหนนะ บอลนัดสุดท้ายของ รอบแรกของ group stage นะครับผม กลุ่มสุดท้าย นะก็เป็น Turkey ที่เอาชนะ Georgia ไปได้ครับผม3-1นะ โคตรมันเลยนะครับผม ก่อนอื่นผมมาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะ ทั้ง2ทีม Turkey ครับผมมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผมเรียกว่าเป็นชุด จะเรียกว่าดาวรุ่งเกือบทั้งทีมก็ได้นะ Turkey ชุดนี้ ผู้รักษาประตูครับผมเมิร์ดกูน็อกนะครับผม back four ใช้เป็นเฟรดดี้คายดิโอกลูคู่เซนเตอร์เป็นซาเมตอายาดินจับคู่กับอับดุลคาริมนะครับผมทั้งขวาเป็นเมิร์ดมัลเดอร์ คู่กลางรับเนี่ยวันนี้ใช้เป็นคานไอฮานกับฮาการคาวฮานโนกรู แล้วก็มีตัวรุก3ตัวเป็นอาแดกุเลอ ออกคุณคอกคูแล้วก็คีนานยิลดิสครับผมหน้าเป้าตัวเดียววันนี้ใช้เป็น บาริสยิลมาสนะโหเรียกว่าชื่อแต่ละคนนี่คือลิ้นกูจะหักนะแม่งกลักลุกคลิกลุก ทางฝั่งของ Georgia นี่ยิ่งกว่านะครับ <laughs> ชื่อ Georgia แต่ละคนนี่ เรียกว่าหนักหนาสาหัสเลยนะมาในแผน 5-3-2 นะผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นะครับผม กองหลัง3ตัวราชาดาวิลลี่กูรามคาเชียแล้วก็ซาบาคาเวอร์คาเลียเหรอ ก็ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะชื่อแม่งอ่านยากทุกคน <laughs> แล้วก็แผงกลางนี่แน่นเลย 5 คนนะ จอร์จี้ ซิชาวิลลี่ จอร์จี้ ชวัตกซักเฮเฮเฮ อันซอร์ เคเบวาชวิลลี่ แล้วก็จอร์จี้ คอลาชวิลลี่ แล้วก็โอตา คาคาบาเซ่นะครับผม แล้วก็คู่หน้า 2 คน ที่เรียกว่าต้องแบกเกมรุกของ Georgia ไว้เลยก็คือคาวิชา คาวารัสเกเลียกับทางด้านจอร์จี้ มิคาทัสเซ่ครับผม เรียกว่าเป็น 2 คนที่ทำงานหนักมากๆเลย แมตช์นี้ของ Georgia นะ ผมว่าทรงของ รูปเกมเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะ เดาออกแหละ เพราะว่าด้วยชื่อชั้นด้วยอะไรอะนะ คือ Georgia ผมไม่ชัวร์ว่ารู้สึกว่าจะเป็นทีมที่อันดับ แรงกิ้งของยูโรอะ น้อยที่สุด หรือเปล่าใช่ไหมน้อยสุดในบรรดาทีมทุกทีมที่เข้ามาเล่นในบอลยูโรรอบสุดท้ายเนี่ยนะ Georgia น่าจะต่ำสุดแล้วมั้งผมรู้สึกเหมือนได้ยินคนภาคเขาพูดอะนะก็ ไม่แปลกนะปีแรกที่ได้เข้ามาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเลยนะ รูปเกมก็ตามที่ทุกคนคาดไว้เลยครับผมเป็นทางฝั่งตุรกีเนี่ยที่บุก มากกว่านะได้ครองบอลแล้วคือแบบ เริ่มเกมแบบ ดุดันเลยอะคือแม่ง tempo 5ตั้งแต่เริ่มอะตุรกีอะคือบุกแบบ จน ผมรู้สึกเหมือนตุรกีมันบุกเหมือน ตัวเองโดนนำอยู่อะ <laughs> บุกแบบเหมือนตัวเองจะโดนนำอยู่อะมึงบุกอย่างเดียวเลยอะบุกแบบใส่ยับเลยอะ tempo 4 tempo 5ตั้งแต่เริ่มเกมนะแล้วก็ บุกเร็วอะจริงแต่ว่า ประสิทธิภาพเรื่องการจบสกอร์ของตุรกีผมว่ามันยังแบบดูขาดขาดเกินเกินนะด้วยผมคิดว่าด้วย อายุของนักเตะผมว่าชุด ทั้งหมดที่ตุรกีดันขึ้นมาชุดนี้แม่งเด็กหมดเลยเว้ยโดยเฉพาะแผงหน้า4ตัวกองหน้าของ ตุรกีเนี่ยคือแม่งผมนึกว่าU23 เด็กจัดๆนะครับผมอาร์ดากูแล ไอออคุนคอคู ยิวดิสนะครับผมแล้วก็ บาริสยิวมาสนี่คือแบบ เด็กทุกตัวนะคือแม่งเก่งเก่งไหมเก่งจริงนะครับกูแลของมาดริดใช่ไหมไอ ยิวดิสนี่เป็น เด็กยูเวนตุสนะคอคูก็ อยู่กับมีอยู่กับใครวะ เฟนูดปะเฟนูดแล้วก็มีข่าวกับทีมใหญ่หลายๆทีมนะ เรียกว่าแบบดาวรุ่ง ที่มีความสามารถอะเยอะมากแต่ว่า แม่งขาดประสบการณ์เว้ยขาดความเฉียบคม มากเลยผมว่าถ้าเริ่มเกมมาแล้วบุกดีขนาดเนี้ยแล้วแม่งยิงได้สักลูกหนึ่งอะผมว่า เกมน่าจะไหลเลยแต่ว่าทำไม่ได้นะครับ ทีนี้พอทำไม่ได้เนี่ย ปัญหาเลยคือเวลาโดนเขาสวนมาเนี่ย Georgia ใช้นักเตะ น้อยมากนะ อันเนี้ย Georgia เนี่ยคือสวนแบบฉบับทีมเล็กเลยคือเล่นบอลไดเรกใช้จังหวะน้อยๆแล้วก็ใช้ความสามารถของบรรดาตัวรุกนะครับผมควิชาคอรัสเกเลียกับไอ้มิคาลทาเซ่คือแม่งต้องแบกสุดๆเลยกว่าจะเก็บบอลได้กว่าจะรอเพื่อนเติมขึ้นมา ต้องแบบทำงานกันหนักมากนะสุดท้ายก็ ไม่ได้อะไรนะจบ 0-0 จนกระทั่ง ลูกไหนนะ ขอย้อนไปดูแป๊บนึง อ่ะลูก 1-0 นะครับผม คือ Turkey บุก แบบเดิมเลยบุกแบบเดิมแต่ว่า ลูกที่ได้ประตูอ่ะแม่งคือจังหวะแบบจังหวะสองไม่ใช่จังหวะที่ตัวเองสร้างเกมขึ้นไปได้อ่ะ เข้าใจปะ คือมันเหมือนบอล เด้งไปเด้งมาเปิดเข้าไปปุ๊บโดนมงสกัดมาแล้วแม่งวอลเล่ยังสวยนะครับผมเมิร์ดมูเดอร์ป่ะเมิร์ดมูเดอร์ยิงเข้าไปนะครับผม 1-0 เกมดูเหมือนจะเข้าทาง Turkey แล้วเพราะว่านำ 1-0 รูปเกมก็ดีกว่า Georgia บุกขึ้นมาเนี่ย ตอนสวนของ Georgia แม่งถึงหน้าประตูจริงนะ แต่ว่าคุณภาพด้วยจำนวนผู้เล่นน่ะแบบ ไม่ได้เน้นมาบุกขนาดนั้นก็เลยแบบยังยิงไม่ได้นะครับผมแล้วก็เกือบจะได้ประตูที่2อย่างรวดเร็วนะ ยิงเข้าไปแล้วด้วยแบบใจมายิง1-0ปุ๊บใจมาแต่ว่า โดนยึดไป VAR นะล้ำหน้าไปก่อนนิดเดียวล้ำแค่ ครึ่งเท้ามั้งปลายสตั๊ดนิดเดียวน่าเสียดายผมว่า ถ้ามัน 2-0 ไปนี่เกมจบเลยเกมแบบ <laughs> Georgia สู้ยากเลยนะครับผม แล้วพอตัวเองไม่ได้เนี่ยสกอร์เป็น 1-0 เนี่ยมันยังไม่ห่างไง Georgia สวนมาแล้วได้ประตูเลยนะครับผมจอร์จี้มิคาทาเซ่ หวดเข้าไปนะ คือรูปเกมเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแม่งจะ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-1 อ่ะ <laughs> จริงผมว่าถ้า Turkey แม่งคมกว่านี้หน่อยหนึ่งนะมันอาจจะเป็น 2-0 3-0 ไปละนะแต่ว่าไม่คมก็เลยเป็น 1-1 นะครับผม ปัญหาในครึ่งแรกของ Turkey เลยเนี่ยคือ ครองบอลดี เล่นบอลเท้าสู่เท้าแม่นยำความสามารถเฉพาะตัวมีแต่ว่า1เรื่องการจบสกอร์ละ2คือ เวลาโดนเขาสวนเนี่ย คือแม่งถึงหน้าประตูอ่ะ คือมันวิ่งทะลุกลางไปเลยอ่ะ <laughs> คือกลางของ กองกลางของ ตุรกีเนี่ย ที่จัดมาเนี่ยเป็น คานไอฮานใช่ไหมฮาการคาฮาโนกลูที่เป็น2ตัวต่ำสุด ซึ่ง สไตล์ของ2คนเนี้ย ตัวรับเนี่ยคานไอฮานผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางเฉยๆนะ เหมือนจะเป็นเซนเตอร์ธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ผม รู้สึกว่าจะเป็นกองหลังมาก่อนนะครับผม ส่วนคาวฮาโนกลูเนี่ยเรื่องเกมรับแม่งไม่เอาอยู่แล้ว วิ่งไม่ไหวแล้วนะครับ มีแค่แบบยืนเป็นตัวจ่ายเพื่อนก็คือเป็นหน้าที่ของอาโนกุระไม่น่ามีบทบาทในเกมรับนะ ก็เลย จังหวะโดนสวนกลับเนี่ยทำให้แม่งถึงหน้าประตูเลย มันจะวิ่งผ่านกลางเลย ถ้าแบบข้างหน้าเบรกไม่ได้เนี่ย มันจะถึงตรงข้างหลังเลยนะครับผม ซึ่ง ตลอดทั้งเกมตุรกี แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เลยนะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเจอทีมที่แบบ คมๆกว่านี้ ทีมที่แบบใหญ่กว่านี้หน่อย ทีมที่ มีประสิทธิภาพเรื่องเกมสวนกลับมากกว่านี้ ผมว่ามีสิทธิ์โดนคืนเยอะมาก เผลอๆมีสิทธิ์โดนมากกว่าตัวเองยิงได้อีก เพราะว่า คุณภาพเกมรุกของตุรกีวันนี้คือผมว่าจริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาจริง ไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบคือ หลังจาก พักเบรกไปเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย ผมชอบตรงที่ ตุรกีเนี่ยยังเล่นเหมือนเดิมอยู่นะ คือเล่นครองบอลบุกใส่เหมือนเดิม แต่ว่าลด tempo ตัวเองมานิดนึง จากเดิมเนี่ยคือแม่งสุด ครึ่งแรกคือแม่งแบบเต็มหลอดอะเต็ม10แม่งก็คือ90อะ <laughs> คือแม่งคือบุกยับเลย แต่ครึ่งหลังเนี่ย ลดลงมาหน่อยเหลือสักประมาณ 6 7 8 ประมาณนี้นะ คือแบบยังครองบอลต่อบอลกันต่อเนื่องแต่ว่า ลด speed นึงลด tempo ลงมานิดนึงให้มันเพิ่มความแม่นยำเพิ่มความชัวร์มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าต้องชมนะ ต้องชมว่า Georgia ก็รับกันดีขึ้น คือมันเป็นดาบสองคมอะ่ะ คือ เราเล่นตุรกีเล่นช้าลงใช่ป่ะ แต่ว่า มันก็ทำให้ Georgia เนี่ย แพ็คเกมรับกันง่ายขึ้น นะ แล้ว จุดเปลี่ยนเลยจุดเปลี่ยนจริงๆเลยผมว่าประตู 2-1 นี่แหละ คือจุดที่ทำให้เกมแม่งเริ่มมันเลย คือแม่งบังคับให้ Georgia ต้องเปิดแลกนะครับผม ลูก 2-1 เนี่ยคือ เป็นจังหวะที่ Georgia กำลังจะสวนกลับ คือแบบรับโอเคนะ รับแบบแน่นละ นักเตะ แพ็กกันดีแล้วก็แบบตั้งรับกันโอเคแล้วอะแต่ว่าจังหวะสวนอะแม่งจังหวะนิดเดียวจังหวะแบบ จะพาขึ้นไปแล้วจับลั่นนิดเดียวโดนฉก แล้วก็เป็นอาดากูแลนะครับผมโหลูกนี้ผมดูแบบ ผมนั่งดูแล้วแบบ นั่งตบมืออยู่อย่างเงี้ยคือแม่งยิงดีแบบ เหลือเชื่อ วันนี้กูแลเล่นเอาจริงนะถ้าไม่นับลูกที่ยิงเนี่ยนะ ผมว่าเฉยๆมาก แทบจะ ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่นะ คือแบบเข้าใจว่าทักษะดีแต่ว่า เหมือนบางจังหวะเหมือนจะเล่นเยอะไปหน่อยเหมือนจะแบบกักจังหวะดึงจังหวะเยอะไปหน่อยทำให้แบบมันขัดกับเพื่อนยังไม่ได้แบบเข้าขากับเพื่อนมากแต่ลูกนี้ยิงแบบ หมดจดจริงๆนะเป็นเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวเป็นแบบต้องชมเป็นรายบุคคลไปช็อตนี้ ต้องชมอาดากูแลคือแม่ง คือทั้งเกมอ่ะไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าลูกเนี้ยแม่งคือจุดเปลี่ยนเกมอ่ะ <laughs> ก็ต้องให้ผมว่าแม่งก็ต้องให้นะลูกนี้เป็นจุดเปลี่ยนเกมจริง ยิงสวยมากผมว่าติดหนึ่งในประตูสวยสุดอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานก็สวยสุดวันนี้แม่งก็สวยอีกแล้วยิงสวยกันทุกแมตช์เลย ทีนี้พอ 2-1 เนี่ย เกมแม่งมันเลย Georgia ตั้งรับอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วต้องบุกเอาประตูคืนแล้วเกือบได้ด้วยอย่างที่บอกว่า กองหลังเกมรับของ Turkey วันนี้เล่นไม่ค่อยดีเอาจริงๆ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแม่งรั่วแบบ รั่วเวอร์เลยอะ แค่แบบสวนมาแล้ว วิ่งผ่านกองกลางมาก็ว่าแย่แล้วนะคือแบบกองหลังมันก็ ดูไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่เลย คือเหมือนจะได้จะเสียหลายรอบแต่แบบไม่เสีย มาบล็อกจังหวะสุดท้ายได้ไป ยิงออกกันบ้างครับ Georgia จนสุดท้ายมาได้จริงๆเฮ้ยไม่ได้สิมีแต่เกือบได้ <laughs> มันไม่ได้แล้วมันจบที่ 3-1 ใช่ไหมมันไม่ได้แล้วคือแม่งเกือบได้เว้ยคือแบบ คือถ้าจบเกมอะ จบด้วยผลเสมอกันอะ 1-1 ก็ได้ 2-2 ก็ได้ผมว่าไม่แปลกใจนะเพราะว่า Turkey ครองบอลเยอะกว่าจริงแต่ว่า แม่งคือบุกดีแต่แม่งเกมรับแม่งก็พร้อมโดนอะ ก็เลยแบบ เสียดายกันน่าเสียดายสำหรับ Georgia นะครับ <laughs> ชิงสวนมาแต่ละทีแม่งควรได้มีจังหวะท้ายเกมที่ เหมือนจะแบบกักกันเองอะที่แบบ จังหวะมันวิ่งมา ชนกันพอดีแล้วแบบไม่รู้ว่าใครยิงอะแม่งแบบโอ้โหรุ่นนั้นแม่งน่าเข้าจัดๆนะ แต่ก็พลาดไปแล้วก็สุดท้ายนะแบบท้ายเกมเลยท้ายสุดๆละจังหวะเตะมุมก็บังคับให้โกขึ้นมานะมาบาชาวิลลี่ขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็โดนสวนยิงเป็น3-1นะครับผมตุรกีก็3แต้มแรก เอาจริงนะ ผมแอบลุ้น Georgia เล็กๆนะว่าให้แบบเข้ารอบแต่ว่า ดูจากทรงแล้วว่าแม่งหนัก มากคือแม่งต้องลุ้น ต้องให้ ข้างหน้า2คนนะแบกแบบ สุดๆอะควิชากับ มิคาทาเซ่เนี่ยคือต้องแบกทีมแบบสุดๆเลยอะผมว่ามันอาจจะ ลำบากเกินไปนะครับผม ก็ไม่รู้แหละ เพราะว่ายูโรนี่มันเตะกันรอบเดียวไงมันเตะกัน3แมตช์ปุ๊บก็นับคะแนนเลย ก็ถือว่าดีแล้วกันถือว่าดีนะ ผมว่า Georgia ไม่ได้หวังอะไรมากกับยูโรรอบแรกของเขาแหละแต่ว่า ผมว่าตุรกีเนี่ย ต้องไปทำกันบ้านเยอะเลยนะจังหวะ ครองบอลเนี่ยผมว่าโอเคละ แต่ว่าจังหวะโดนสวนมาเนี่ยคือแม่งต้องตัดให้ได้อะต้องหาแบบตัวไล่กลางตรงกลางมาสักคนหนึ่งอะ แต่โดยรวมวันนี้ผมถือว่าดีนะถ้าให้แมนออฟเดอะแมตช์ผมให้ แม่งก็ต้องให้อาดากูแลคนยิง 2-1 แต่จริงๆผมแอบชอบไอ้นี่นะ คาฮาโนกลูผมว่าวันนี้สำคัญมาก สำคัญมากๆเลยคนคุมจังหวะเกมนะครับผมเร่ง tempo ให้เร็วให้ช้าเนี่ยผมว่าเป็นอารมณ์เหมือนโทนี่โครสของเยอรมันอะ คาฮาโนกลูคือเล่นหน้าที่เดียวกันเลย ไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะแค่แบบจ่ายบอลออกไปออกมา คอยคุมจังหวะให้เพื่อนให้เด็กๆนะ ผมถือว่าโอเคละ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะของ ตุรกี แต่ผมติดอย่างหนึ่งแฟนบอลแม่งเป็นห่าอะไรวะแม่งตีตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมป่ะ แล้วมีข่าวว่าแฟนบอลตุรกีกับ Georgia แม่งไปตีกันตั้งแต่ ก่อนเริ่มเกม เกมยังไม่แข่งเลยมันไปแค้นอะไรกันมาวะตุรกีกับ Georgia งงมาก อยู่ดีๆมันจะไป ตีกันเฉย นะ ผมจะพูดอะไรผมลืมไปละ ผมจะลืมจะพูดอะไรผมลืมไปละ อ๋อเดี๋ยว มีคู่ต่อไปนี่หว่าใช่ไหม คู่สุดท้ายของกรุ๊ป F น่าจะดูแหละเนาะ โปรตุเกสใช่ไหมโปรตุเกสกับเช็ก น่าดูนะ แต่แม่งดึกจัดเลยผมไม่รู้ว่า ดูแล้วจะได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าแต่ดูอีกทีแล้วกันถ้าเกมสนุกก็อาจจะขึ้นไลฟ์ นะวันนี้ คอมเมนต์แบบเงียบกริบ มากนะครับ <laughs> เงียบกริบมาก เงียบกริบมากไม่เป็นไร อาจจะไม่ใช่คู่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เชียร์กันนะครับผม นั่นแหละเดี๋ยวผมไว้ มาต่อแมตช์หน้าแล้วกันนะครับน่าจะมาเรื่อยๆยูโรนี่น่าจะไลฟ์แบบเยอะอยู่ไลฟ์แบบหนักหน่วง นะก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการดูสดหรือว่าดูย้อนหลังนะครับผมก็นั่นแหละไว้เจอกันในแมตช์หน้าแล้วกันนะ ไม่มีอะไรมาก ลุ้นกันต่อไปแมตช์แรกไม่ต้องคิดอะไรมากมันยังมีหลายๆจุดที่แบบหลายๆทีมต้องจูนกันนะทุกทีมนะไม่ใช่แค่แมตช์นี้นะแมตช์อื่นด้วยนะครับ ไว้ค่อย ดูแมตช์2แมตช์3เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นแล้วเห็นทรงแล้วว่าทีมไหนแม่งดีตรงไหนแม่งต้องไม่ดีอ่ะนะ นั่นแหละก็ไว้ต่อกันแมตช์หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมสวัสดีครับ